Top เก้า หุ้นปันผลในอเมริกาครับผมเป็นบริษัทที่จ่ายปันผลต่อเนื่องมากกว่า สามสิบ ปี วันนี้จะเป็นไอเดียในการลงทุนหุ้นปันผลนะครับ คำเตือนครับ แชร์เพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้นครับผมไม่ได้ทำการลงทุนทุกกรณีการลงทุนมีความเสี่ยงคุณผู้ชมต้องคิดให้ละเอียดรอบคอบถี่ถ้วนก่อนลงทุนนะครับ ไม่มีใครรักเงินเราเท่าตัวเราเองนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนจะลงทุนอะไรแบบนี้นะครับ ก็อยากให้ดูให้ละเอียดก่อนนะครับ บริษัทที่หนึ่งครับผม สาม เอ็ม Company หรือว่า เอ็ม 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 ครับผม สินค้าที่เรารู้จักกันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนตัว Post-it นะครับ หน้ากาก สาม เอ็ม นะครับ แล้วก็พวกสกอตเทปนะครับ นี่คือสิ่งที่เรารู้จักแล้วก็ดังๆที่ ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ หุ้นตัวนี้ครับผมปันผลต่อเนื่องมาแล้วครับผมทั้งหมดเนี่ยหกสิบสาม ปี แล้วก็อัตราการปันผล เฉลี่ยเนี่ยประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีครับผู้ชมนะครับ แล้วก็จ่ายปันผลทุกไตรมาสนะครับ ธุรกิจหลักก็จะเป็นนี่เลยครับผม แบรนด์นะครับ ตัวของ สาม เอ็ม นั่นแหละแข็งแกร่งนะครับ แล้วก็ด้วยผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในชีวิตประจำวันแล้วก็อุตสาหกรรมนะครับ การจ่ายปันผลก็อย่างที่แจ้งไปครับผม หกสิบสาม ปี ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณผู้ชมนะครับอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยลองไปศึกษาหุ้น สาม เอ็ม Company ดูนะครับ ตัวที่สองครับผมเป็นตัวที่เราคุ้นเคยก็คือโคคาโคล่านะครับ เป็นแบรนด์เครื่องดื่มที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกครับผม เรียกว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกก็ได้นะครับ ปันผลต่อเนื่องครับผม หกสิบ ปีนะครับ แสดงถึงความมั่นคง มากๆ แล้วก็อัตราการปันผลเนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายรายไตรมาสเหมือนกันนะครับ ไตรมาสหนึ่งนะครับก็คือ สาม เดือนเนาะ สี่ไตรมาสก็คือ หนึ่ง ปีนะครับ เรียกว่า หนึ่ง ปีปันผล สี่ ครั้งนั่นเองนะครับ แบรนด์ที่เรารู้จักเนี่ยก็จะเป็นโคคาโคล่าครับผม สไปซ์ แฟนตา แล้วก็พวกมินิทเมดทั้งหลายครับผม นี่เป็นหนึ่งในแบรนด์ที่มีมูลค่าสูงในโลกนะครับ แล้วก็ครอบคลุมกว่า สองร้อย ประเทศนะครับ กระแสเงินสดของตัวโค้กเนี่ยนะครับ ให้ความมั่นคงปันผลอย่างต่อเนื่อง ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่เราคุ้นเคยกันแล้ว ส่วนตัวผมผมก็ชอบโค้กไม่มีน้ำตาลนะครับ ว่าจะลดอยู่ แต่ว่ามันก็อร่อยนะทุกคน มันห้ามไม่ได้จริงๆนะครับ แบรนด์นี้ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วเนาะ ตัวที่สอง ตัวที่สามครับผม Johnson and Johnson นะครับ ดูชื่อบริษัทเนี่ยอาจจะยังไม่คุ้นเคย ผมก็เลยเอาของดังในไทยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับ ก็คืออย่างแรกจะเป็นไทลีนอลครับผม ยาแก้ไข้ไทลีนอล แป้งเด็กจอห์นสันครับผม อ่า แล้วก็หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ครับผมเนี่ย แชมพูเด็ก อ่า baby shampoo ของจอห์นสันนั่นแหละ ตรงนี้นะครับก็จะดังในประเทศไทยเนาะ Johnson and Johnson หรือว่า เจ เอ็น เจ ครับผมก็ปันผลต่อเนื่องครับผม หกสิบสาม ปีนะครับ แล้วก็ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ปันผลรายไตรมาสก็คือ หนึ่ง ปี สี่ ครั้งเหมือนเดิมครับผม ธุรกิจเนี่ยก็จะเป็นพวกสุขภาพเภสัชภัณฑ์นะครับ เรียกว่าบริษัทนี้เดินทางมายาวนานมาผลิตภัณฑ์สุขภาพทั่วไปรวมไปถึงอุปกรณ์ทางการแพทย์ขั้นสูงครับผม ยาตามใบสั่งแพทย์ด้วยมีหมดนะครับนี่คือ เจ เอ็น เจ ตัวที่สี่ครับผม Procter and Gamble นะครับ หรือว่า พี จี ดูชื่อบริษัทอาจจะไม่คุ้นเคยว่า พี จี คืออะไร แต่ถ้าเกิดว่าพูดชื่อมา Pampers ครับ อ่าแพมเพิร์สก็คือผ้าอ้อมเด็กอันดับหนึ่งของโลกที่เรารู้จักกันนั่นแหละนะครับ Gillette ครับผมมีดโกนหนวด Gillette นะครับแล้วก็โอเลสินค้าตามนี้เลยถ้าพูดถึงแบบนี้เราก็รู้จักกันอยู่แล้วครับผมปันผลนะครับหกสิบห้าปีต่อเนื่อง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เฉลี่ยต่อปีครับผมปันผลรายไตรมาสเหมือนกันนะครับแบรนด์เหล่านี้นะครับถ้าเกิดว่ามันไม่แข็งแกร่งจริงผมพูดแบบนี้คุณผู้ชมต้องไม่รู้จักแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมรู้จักแสดงว่าแบรนด์ของเขาแข็งแกร่งนั่นเองเป็นสินค้าประเภทของใช้นะครับผมเมื่อมีโค้กก็ต้องมีเป๊ปซี่ที่มาคู่กันครับคุณผู้ชมเป๊ปซี่โคนะครับหรือว่าเป๊ปส์นะครับยักษ์ใหญ่ด้านอาหารและก็เครื่องดื่มระดับโลกนะครับตัวของเป๊ปซี่ก็จะเป็นแบรนด์คู่แข่งของโค้กนั่นเองนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าชอบเป๊ปซี่หรือโค้กมากกว่าเพราะว่า taste มันก็คล้ายๆกันแต่ส่วนตัวผมผมชอบ taste ของโค้กมากกว่านะครับสำหรับเรื่องของสินค้าเนาะข้อมูลสำคัญด้านการลงทุนครับผมปันผลสี่สิบเก้าปีนะครับต่อเนื่องเลยครับผมแล้วก็ปันผล สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปันผลรายไตรมาสนะครับผมอันดับสองของโลกรองจากโค้กนะครับแล้วก็มีขนมที่เรารู้จักก็คือเลนั่นเองนะครับเป๊ปซี่นะครับมีความหลากหลายในธุรกิจที่สูงกว่าคู่แข่งนะครับก็คือปกติโค้กก็จะมีแค่พวกน้ำดื่มใช่ไหมเป็นเครื่องดื่มเนาะแต่ว่าเป๊ปซี่ก็จะมีพวกอาหารแล้วก็ขนมขบเคี้ยวด้วยนั่นหมายความว่านอกจากขายเป๊ปซี่แล้วเนี่ยเลก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อยู่ในบริษัทของเป๊ปซี่นั่นเองนะครับตัวถัดมาที่เรารู้จักกันอยู่แล้วก็คือยาสีฟันคอลเกตหรือว่าแบรนด์คอลเกตนั่นเองครับผมหรือว่า ซี แอล นะครับเป็นผู้นำระดับโลกด้านสุขภาพอนามัยของช่องปากก็คือแบบอาจจะฟงยาสีฟันน้ำยาบ้วนปากอะไรประมาณนี้ครับผมปันผลต่อเนื่องหกสิบปีบอกได้ครับผมว่าธุรกิจนั้นแข็งแกร่งนะครับแล้วก็เป็นสินค้าที่ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นพื้นฐานกันเนาะยาสีฟันนะครับก็ไม่มีใครไม่แปรงฟันแปรงฟันทุกวันใช้ไปเดือนสองเดือนก็หมดนั่นหมายความว่าถ้าลูกค้าเป็นลูกค้าของคอลเกตแล้วเขาก็ใช้คอลเกตต่อไปลักษณะประมาณนี้ลูกค้าจะซื้อซ้ำๆซ้ำๆสำหรับเป็นคนที่เป็น เอฟ ซี แบรนด์นะครับก็คู่แข่งเข้ามาได้ไหมเข้ามาได้แต่ว่าพอเป็นแบรนด์หรือว่าลูกค้าติดใช้ประจำไปได้แบบนี้ลูกค้าก็จะใช้ไปตลอดนั่นหมายความว่ากระแสเงินสดก็เลยเข้าตลอดทำให้ปันผลต่อเนื่องได้นะครับเวลาผู้ชมจะศึกษาหุ้นปันผลเนาะอยากให้ดูครับผมว่ามันหาเงินได้ต่อเนื่องไหมลักษณะการหารายได้ของมันเป็นยังไงนะครับก็จะเลือกได้ดียิ่งขึ้นนะครับผลตอบแทนสม่ำเสมอมากๆครับผม สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีปันผลรายไตรมาสเหมือนเดิมนะครับนอกจากนี้ครับผมคอลเกตเนี่ยนะครับก็ยังคงได้ส่วนแบ่งการตลาดสูงในหลายประเทศครับผมยังมี Hillpet Nutrition ก็คือเป็นผู้นำด้านอาหารสัตว์เลี้ยงด้วยนะครับอาหารสัตว์เลี้ยงเพื่อสุขภาพทั้งหลายแหละนะครับทำให้มีรายได้หลากหลายช่องทางมากขึ้นแล้วก็มั่นคงนะครับอันนี้คือตัวที่หกเนาะตัวที่เจ็ดเนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่เรารู้จักกันดีแล้วก็เห็นอยู่ตามทั่วไปเลยครับผมก็คือ McDonald's นะครับหรือว่า เอ็ม ซี ดี ครับผมเป็นเครือข่ายร้านอาหารที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับผมปันผลสี่สิบห้าปีต่อเนื่องร้านสาขาก็คือมีในร้อยประเทศเลยผมเป็นร้อยประเทศนะครับแล้วก็รายได้หลักเนี่ยจะมาจากแฟรนไชส์ฟรีนะครับหรือว่าค่าธรรมเนียมแฟรนไชส์นั่นเองนะครับเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งแล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลกครับผมผลตอบแทน ส สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยเป็นรายไตรมาสเหมือนกันเนาะ แมคโดนัลด์ครับผมเป็นแฟรนไชส์นะครับรายได้ที่มั่นคงแล้วก็ไม่แปรผันนะครับตามสภาวะเศรษฐกิจมากเท่าไหร่ ผลิตภัณฑ์นะครับอย่าง Big Mac McNugget เป็นที่รู้จักกันทั่วโลกแล้วก็พร้อมขยายสาขาแมคคาเฟ่ที่เพิ่มแหล่งรายได้ใหม่เข้ามาด้วยนะครับตัวเนี้ยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นของกินเนาะคุณผู้ชมส่วนใหญ่เนี่ยต่อให้มีสงครามต่อให้มีเศรษฐกิจถ้าเกิดว่าคนชอบกินแมคโดนัลล์มันเป็นอาหารหลักอะไรแบบนี้ใช่ไหมสำหรับคนที่แบบว่าชอบกินอาหารเช้ากับแมคโดนัลล์มันปูบุฟเฟ่ต์แบบเนี้ยคนก็ยังจะกิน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 เหมือนเดิมคือของกินเนี่ยมันไม่ได้แปรผันตามเศรษฐกิจถ้าเกิดว่าลูกค้าติดลูกค้ากินอ่ะก็คือเขาก็กินเหมือนเดิมได้เงินเดือนมันก็กินเหมือนเดิมนั่นหมายความว่าไม่ผันผวนตามสภาวะเศรษฐกิจแบบเวอร์ต่อให้เฮ้ยในอนาคตเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีหุ้นแมคโดนัลล์ลงแต่ว่าแมคโดนัลล์ยังขายของได้เหมือนเดิมแบบนี้ก็แสดงว่ามันมีผลต่อราคาหุ้นเฉยๆธุรกิจมันไม่ได้ไม่ไม่ได้มันไม่ได้มีผลเยอะขนาดนั้นนะครับข้อที่แปดครับผม Abbott Laboratory หรือว่า เอ บี ที นะครับถ้าเกิดว่าพูดชื่อบริษัทคุณผู้ชมอาจจะไม่รู้จักนะครับก็นมผงครับผมเนี่ยนมผงนะครับซิมิแลกนะครับหรือว่า Ensure นะครับ PediaSure นะครับอันนี้พอพูดถึงแบบนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเห็นภาพมากขึ้นนะผมว่าสินค้าตรงนี้อยู่ในไหนนะครับ เอ บี ที นะครับเป็นผู้นำเทคโนโลยีการแพทย์แล้วก็โภชนาการนะครับเทคโนโลยีทางการแพทย์ก็จะเป็นเครื่องตรวจวัดน้ำตาลในเลือดครับผมแบบไม่ต้องเจาะนิ้วที่ผู้ป่วยเบาหวานใช้กันทั่วโลกนะครับอ่าอันนี้คือสินค้าของเขานะครับแล้วก็นมที่ผมพูดถึงครับผมพวกนมผงแล้วก็ Ensure นะครับปันผลรายไตรมาสจ่ายปันผลต่อเนื่องครับผมห้าสิบปีนะครับด้วยอัตราปันผลเฉลี่ยเนี่ย สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีการเติบโตในตลาดเทคโนโลยีการแพทย์ครับผมแล้วก็การเพิ่มขึ้นของประชากรสูงอายุเนี่ยทำให้ตัวของ เอ บี ที เนี่ยมีแนวโน้มการเติบโตที่ดีตัวที่เก้านะครับผมพยายามเอาหลากหลาย sector หรือว่าหลากหลายอุตสาหกรรมมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะครับตัวที่เก้าครับผมจะเป็น Exxon Mobil นะครับหรือว่า เอ็กซ์ โอ เอ็ม และแบรนด์ที่เรารู้จักในประเทศไทยก็คือในส่วนของตัวปั๊มน้ำมัน เอสโซนั่นเองครับผมธุรกิจก็จะเป็นพลังงานปิโตรเลียมครับผมปันผลมากกว่า สามสิบ ปีนะครับผลตอบแทนเฉลี่ยต่อปีเนี่ยหรือว่าอัตราปันผลเนี่ยอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีปันผลรายไตรมาสนะครับเป็นบริษัทพลังงานชั้นนำครับผมมีสำรองน้ำมันขนาดใหญ่แล้วก็มีกระแสเงินสดที่ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งนะครับเอสโซเนี่ยเปิดดำเนินการในไทยเนี่ยมากกว่าหนึ่งร้อยปีไปแล้วครับผมแต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่เราเห็นแบบว่าเอสโซมันกลายเป็นบางจากเอสโซเนี่ยมาเปิดแบรนด์ในไทยแล้วก็ตั้งบริษัทขึ้นมาในไทยแล้วก็เอาปั๊มเอสโซนะไปไว้ในบริษัทนั้นใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยปัจจุบันครับผมบางจากก็ไปซื้อปั๊มเอสโซไปแล้วนั่นหมายความว่าเอสโซตอนนี้ขายปั๊มให้บางจากไปแล้วเขาก็เลยเปลี่ยนแบรนด์จากเอสโซเนี่ยเป็นบางจากนั่นเองนะครับก็ตามนี้เนาะสำหรับเรื่องของเอสโซว่าอ้าวเอสโซเป็นของบางจากไม่ใช่เหรอนะครับก็คือแต่ก่อนเนี่ยเป็นของอ่าอเมริกานั่นแหละที่เขาแบบมาเปิดบริษัทในไทยแล้วก็ปั๊มเอสโซเข้าไปอยู่ใต้นั้นใช่ไหม พอเขาเปลี่ยนแบบนี้ปุ๊บก็เป็นของบางจากเรียบร้อยเนาะตามนี้ครับผมทั้งเก้าตัวก็จะประมาณนี้ How to การหาเงินจากหุ้นปันผลครับผมข้อที่หนึ่งที่เราต้องตอบให้ได้ก็คือหุ้นตัวนี้มันหาเงินยังไงอันนี้คือเราต้องไปหาคำตอบเนาะถ้าจะปันผลให้เราได้ครับกระแสเงินสดต้องช่ำๆหน่อยแบบเยอะๆหน่อยแล้วก็หมุนเงินดีๆหน่อยครับผมมันก็จะมีปันผลมาให้เราเรื่อยๆรวมถึงกระแสเงินสดจากกำไรทั้งหลายเลยนะครับข้อที่สามครับคุณผู้ชม หุ้นปันผลที่ดีเป็นหุ้นปันผลที่ระยะยาวห้าปีสิบปีอยู่ขาขึ้นนะครับและข้อที่สามเนี่ยเป็นข้อที่สำคัญสำหรับผมมากนะครับอ่าเป็นข้อที่โคตรสำคัญสำหรับผมเลยนะครับของดีต้องมีคนไล่ซื้อไม่ใช่โดนเทเป็นขยะไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมถือไปวันนี้แก่มาสิบปีสิบห้าปีเงินเราอ่ะกลายเป็นขยะที่ขาดทุน สิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ปันผลมา สามเปอร์เซ็นต์ แต่เงินต้นขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยผมไม่ชอบหุ้นประมาณนี้เท่าไหร่ครับผมผมจะชอบหุ้นที่ปันผลแล้วก็ระยะยาวอ่ะอยู่ในขาขึ้นซึ่งเก้าตัวที่ผ่านมาครับผมระยะยาวอยู่ขาขึ้นนั่นแหละข้อที่สี่ก็คือคุณผู้ชมจะเห็นกับผมว่าที่ผมเอามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยปันผลบางตัวมันกระจอกกระจอกแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแบบเนี้ย มันจะสู้หุ้นปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ที่คนส่วนใหญ่หรือว่าหลายๆคนที่เป็นมือใหม่เลือกได้ยังไงนะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปดูลักษณะของหุ้น ยู เอส หรือว่าหุ้นอเมริกาผ่านกราฟกันไปกันเลยครับผมว่าทำไมอี สองเปอร์เซ็นต์ ที่ผมพูดถึงเนี่ยมันจะสู้ไอ้ปันผล สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไงไปดูกันนะครับก่อนจะไปดูกราฟนะครับผมจะยกตัวอย่างครับผมว่าปันผลกระจอกกระจอกแค่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันชนะไอ้พวกปันผล สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไงใช่ไหมครับผมผมยกตัวอย่างเป็นหุ้น แมคโดนัลด์ แล้วกันเนาะคุณผู้ชมนะครับอันเนี้ยภาพที่คุณผู้ชมเห็นนะครับเป็น Time Frame Week เนาะ อี เอ็ม เอ เส้นสีเหลืองเนี่ยจะเป็น ยี่สิบ สีเขียวคือ ห้าสิบ สีม่วงคือ หนึ่งร้อย แล้วก็สีฟ้าเนี่ยคือ สองร้อย ครับผมกราฟ Time Frame Week ครับคุณผู้ชมภาพใหญ่เนี่ยอยู่ฝั่งขึ้นสมมติครับผมว่าผมถือหุ้นตัวของ McDonald's เนาะผมก็ทยอยซื้อมาก็ได้ครับคุณผู้ชมหรือว่าจะซื้อทีเดียวเมื่อปี สองพันสิบสี่ แบบนี้ก็ได้สมมติว่าผมซื้อปี สองพันสิบสี่ เนาะผมถือระยะมาทั้งหมดเนี่ยสิบปีสมมติว่าผมซื้อตรงเนี้ยนะครับประมาณนะครับผมตีกลมๆเป็นร้อยถ้วนเนาะสมมติว่าผมซื้อหนึ่งร้อยดอลลาร์ใช่ไหมครับเมื่อปี สองพันสิบสี่ หากคุณผู้ชมนะครับมาดูงบของตัว McDonald's นะที่เป็นปันผลเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่คุณผู้ชม สองพันสิบสี่ ครับผม Dividend per share นะครับหรือว่าปันผลต่อหุ้นเนี่ยปี สองพันสิบสี่ คือ สามจุดสองแปด ใช่ไหมครับ สามจุดสองแปด ดอลลาร์ใช่ไหมเราก็เอา สามจุดสองแปด เนี่ยไปหาร หนึ่งร้อย นะครับแล้วก็คูณ หนึ่งร้อย นะครับมันก็จะได้ สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นหมายความว่าถ้าเราซื้อที่ หนึ่งร้อย เนี่ยเป็น สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมนะครับทีเนี้ยณปี สองพันยี่สิบสี่ ใช่ไหมผมสมมติว่าปี สองพันยี่สิบสี่ เนาะปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยนะครับปันผลนะครับผม หกจุดเจ็ดแปด นะครับ หกจุดเจ็ดแปด ดอลลาร์ใช่ไหมเราซื้อไปเท่าไหร่เมื่อกี้ เราซื้อไปครับผมที่ราคาหนึ่งร้อยใช่ไหมก็คือจะเป็น หกจุด เจ็ดแปด หาร หนึ่งร้อย นะครับ มันคือ หกจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับผม หกจุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ หรือไม่ก็หลังหักภาษีเนี่ยอาจจะเหลือสัก หกเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้คุณผู้ชมเห็นไหมครับผมว่าแม้ว่าไอ้ตัวเลขที่เราเห็นในงบการเงินเนี่ยมันจะเป็น สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเกิดว่าระยะยาวครับคุณผู้ชมมันมีรายได้เพิ่มขึ้นมันจะปันผลเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ด้วยเมื่อไหร่ก็ตามครับผมที่รายได้มันเพิ่มขึ้นมันขยายสาขามากขึ้นปันผลก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นครับคุณผู้ชมคำว่า สองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันจะคิดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันมันไม่ใช่ว่าเฮ้ยได้เท่าไหร่มาปันผล สองเปอร์เซ็นต์ ตลอดไม่ใช่ ก็คือมันจะปันผลตามนโยบายการปันผลของมันไอ้ตัวเลขที่ผมแจ้งไปที่ว่า สองจุดสอง เนี่ยคือ สองจุดสอง เมื่อเทียบกับราคาปัจจุบันของมันอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้นะครับจึงเป็นคำตอบว่ามันไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ ตลอดไปนะครับมันขึ้นอยู่กับว่าบริษัททำกำไรได้เท่าไหร่ ในอนาคตถ้าเกิดว่าบริษัทมันโตขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ปันผลจาก สองพันสิบเอ็ด ใช่ไหมที่มันเคยปันผล สองเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าราคามันอีกราคานึงใช่ไหมพอมา สองพันยี่สิบสี่ แบบนี้ราคามันอีกราคานึงมันก็จะปันผลที่สูงขึ้นถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นเองคุณสมบัติพิเศษที่หุ้นอเมริกามีแต่หุ้นไทยไม่มีก็คือมันจะเป็นพวกนวัตกรรมครับคุณผู้ชมคือพอมันขายเป็น global scale หรือว่าขายทั้งโลกแบบนี้บริษัทมันจึงจะเติบโตได้เยอะมากกว่านั่นเองนะครับผมจะพาไล่ดูทั้งเก้าตัวครับคุณผู้ชมแม้ว่ามันจะปันผล หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ แบบที่บอกไปใช่ไหมสมมติว่าย้อนกลับไปสิบปีเหมือนเดิมคุณผู้ชมนะครับเพื่อทบทวนให้เห็นภาพชัดเจนว่าไอ้ สองเปอร์เซ็นต์ ที่ว่าน่ะมันจะชนะ สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ยังไงนะครับก็คือปี สองพันสิบสี่ ครับผมราคาของไอ้ตัว เอ บี ที เนี่ยอยู่ที่ สามสิบแปด ดอลลาร์ใช่ไหมแต่ตอนเนี้ยมันหนึ่งร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์พอเป็นหนึ่งร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์หาร สามสิบแปด แบบเนี้ยนะครับมันคือสามเท่านั่นหมายความว่าจากตรงนั้นมาถึงตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมถือไว้แล้วซื้อทีเดียวแบบนี้ใช่ไหมมันจะโตประมาณสัก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือราคาหุ้นขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วคุณผู้ชมเนี่ยจากจะได้ปันผล สองเปอร์เซ็นต์ ณวันนั้นใช่ไหมถ้าคุณผู้ชมถือมาจนวันเนี้ยมันจะไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วมันอาจจะเป็น ห้า หก เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าราคาหุ้นต่างกันรวมถึงเมื่อราคาหุ้นต่างมาขนาดนี้แสดงว่าระยะยาวบริษัทของมันโตนั่นเอง นะครับยิ่งเราซื้อต้นน้ำเท่าไหร่ แล้วบริษัทโตขึ้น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 แบบนี้ปันผลถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์อ่ะมันจะเพิ่มขึ้นด้วยมันไม่ใช่ สองเปอร์เซ็นต์ ตลอดไปแบบนั้นนะครับก็ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนเพิ่มเติมเนาะนะครับอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะภาพรวมนะครับเห็นไหมว่าถ้าเกิดว่าเราถือถูกตัวเนาะหุ้นปันผลที่ดีราคาระยะยาวต้องขึ้นแบบนี้ครับผมอ่าตัว เอ บี ที เนี่ยขึ้นเนาะตัวของ Colgate ครับผู้ชมหรือว่า ซี แอล เนี่ยระยะยาวครับผมตั้งแต่ปี สองพันสิบ มาเนี่ยขึ้นนะครับเป็นฝั่งขึ้นหมดเลยอาจจะมีย่อบ้างอะไรบ้างแต่บริษัทที่ดี ต้องขายของให้ลูกค้าได้เยอะ แล้วก็เยอะขึ้นเรื่อยๆ ราคาหุ้นต้องขึ้นเรื่อยๆด้วยเช่นกันนะครับ Johnson and Johnson นะครับ หรือว่า เจ เอ็น เจ ครับผู้ชมนะก็เนี่ยเห็นไหมครับผมว่า ค่อยๆโตช้าๆ แต่โตเรื่อยๆ และโตไม่หยุดนะครับ ตัวถัดมาเป็นโค้กครับผู้ชมนะครับ โค้กเนี่ยเห็นไหมมันก็ไม่ได้โตเวอร์อะไรครับผู้ชม แต่ว่ามันก็โตมาตั้งแต่ปี สองพันเก้า ใช่ไหมก็คือเนี่ยโตจาก ยี่สิบเจ็ด มา หกสิบเจ็ด เนี่ย ถ้าเกิดว่าดูเปอร์เซ็นต์มันเหมือนจะไม่เยอะนะคุณผู้ชม แต่ว่าพอเราถือมายาวๆแบบนี้ใช่ไหม แล้วมันทั้งได้ปันผลทั้งได้ส่วนต่างของราคา นะ ก็เลยทำให้สมมติว่าคุณผู้ชมแบบถือจาก สิบ ปี ยี่สิบ ปีแบบนี้ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันขึ้นมาสวยๆ แล้วก็เงินที่เราออมเข้าไปในหุ้นอ่ะ มันก็เพิ่มขึ้นด้วย และปันผลมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อย่างที่ผมเล่าให้ฟังครับผมว่า เมื่อมันขยายสาขายอดขายเพิ่มขึ้น ปันผลมันจะเพิ่มขึ้นด้วย พอคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เงินต้นของเรา มันก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับ แมคโดนัลล์นะครับ ก็ขึ้นยาวๆไปนะครับ สาม เอ็ม นะครับ สาม เอ็ม เนี่ยจาก สองพันแปด เนาะ มาถึงนี้ก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้าสิบสี่นะมีย่อกลับลงไปแรงๆนิดนึงช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ นะ เป๊ปซี่เนี่ยจะเป็นเหมือนโค้กเนาะ ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะครับ พี จี นะครับ Procter and Gamble นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันสิบ มาเนี่ย ก็ระยะยาวอยู่ในขาขึ้นเนาะ Exxon Mobil นะครับ ดำเนินธุรกิจมายาวนานครับผู้ชม ลงไปแรงๆครับผม ตอนปี สองพันยี่สิบ แล้วก็ยังไม่ลงอีกเลยครับผมเนี่ย ยาวๆไป ถ้าเกิดว่าเป็นลักษณะประมาณเนี้ยให้เรานะครับ รอเก็บที่โซนล่างอะไรประมาณนี้ก็ได้ พยายามดูกราฟช่วยนะคุณผู้ชมนะครับ ก็จะเห็นคร่าวๆครับผมว่าระยะยาวมันอยู่ฝั่งขึ้นไหมนะครับ ไอเดียประมาณนี้เนาะ ถ้าเกิดว่าหุ้นปันผลนั้นคือหุ้นปันผลที่ดีจริงๆ หนึ่ง ลูกค้ามันต้องเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชม สอง รายได้ต้องเติบโต สาม พอรายได้โตปันผลถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ครับคุณผู้ชม จากราคาที่เราซื้อนะ มันจะโตขึ้นด้วย สี่ ครับผม ราคาหุ้นขึ้น เพราะถ้าเป็นของดีจริงๆนะ ผู้คนต้องอยากได้ ถ้าคุณ ถ้าผู้คนอยากได้ แล้วก็ผู้คนไปออมแบบนี้ มันก็จะมีโอกาสที่จะทำให้สินทรัพย์ระยะยาวของเราตัวเนี้ย มันเติบโตด้วยแล้วก็ได้ปันผลด้วยนะครับ อันนี้เป็นไอเดียของวันนี้ครับผม สรุปหุ้นกลุ่มนี้จะจ่ายปันผลในรูปแบบรายไตรมาสหรือว่า สี่ ครั้งต่อปีครับผม ระยะเวลาการจ่ายปันผลทั้งหมดทั้งมวลที่ผมเล่ามาเนี่ยก็คือทุกตัวเนี่ยปันผลต่อเนื่องมากกว่า สามสิบ ปีนะครับ แสดงถึงความมั่นคงในการคืนกำไรให้ผู้ถือหุ้นนะครับ ข้อที่สี่ก็คืออัตราปันผลเฉลี่ยอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ขึ้นกับสภาพตลาดแล้วก็ผลประกอบการ คุณผู้ชมจำที่ผมเล่าให้ฟังได้ไหมเมื่อกี้ว่าผลประกอบการน่ะมันจะมีส่วนครับผมว่าเราจะได้ปันผลเท่าไหร่ ถ้ามันโตมากๆ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์จากทุนที่เราซื้อมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ธุรกิจหลักที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ยครอบคลุมทั้งอุปโภคบริโภคเทคโนโลยีสุขภาพพลังงานแล้วก็พวกค้าปลีกเนาะ ก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับ อันนี้คือไม่แนะนำให้ลงทุนนะครับ แชร์เพื่อเป็นกรณีศึกษาเท่านั้น คุณผู้ชมต้องตัดสินใจด้วยตัวเองอีกหนึ่งทีนะครับผม เป็นไอเดียในการต่อยอดนะครับ